สวัสดีครับหมอทีมนะครับ จากเพจนั่งเฉยๆก็ผอมได้บายหมอทีมวันนี้เราจะมา เคลียร์ปัญหากันเรื่องความเครียดในการลดความอ้วนกันนะครับด้วยหัวข้อที่เรื่อง3เหตุผล ที่เราต้องรู้สึกสนุกหรือรู้สึกมันนะครับกับการลดความอ้วนเพราะหลายๆคนจบ การเรียนมาทั้งประถมมัธยมมหาลัยนะครับหรือเรียนปริญญาโทปริญญาเอกก็ตามทุกคนจะถูกสอนมาว่าเวลาเรียนเนี่ยมันต้องเครียดเวลาทำอะไรมันต้องจริงจังนะครับแต่จากงานวิจัยพบว่าเวลาทำอะไรจริงจังจนเกินขอบเขตจนกลายเป็นความเครียดเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผล ของการทำสิ่งนั้นมันมักจะ โอกาสล้มเหลวมากกว่าสำเร็จนะครับเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราออกกำลังกายเราคุมอาหารแล้วเรารู้สึกไม่สนุกหรือเราเครียดนั่นเอง มันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราเนี่ยลดความอ้วนได้ยากขึ้นนะครับโดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเพราะหลายคนถามผมว่าเนี่ยหมอทีมก็ทำทุกอย่างแบบที่หมอทีมบอกแล้วแต่มีอย่างเดียวที่ยังทำไม่ได้คือยังรู้สึกเครียดอยู่ชั่งน้ำหนักทุกวัน วัดรอบเอวต้นแขนต้นขาทุกวันรู้สึกเครียดตลอดเลยรู้สึกว่าเวลาวัดแล้วมันน้ำหนักมันขึ้นขึ้นลงลงยิ่งขึ้นขึ้นลงลงก็ยิ่งเครียดเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่า3เหตุผลนะครับที่ ทำไมเราถึงต้องสนุกกับการลดความอ้วนเรามาเริ่มจาก3เหตุผลที่ความเครียดทำให้เราลดความอ้วนได้ช้าก่อนครับ เหตุผลแรกนะครับก็คือว่า ความเครียดเนี่ยมันทำให้เกิด แรงต้านจากภายในแรงต้านจากภายในก็หมายความว่า คุณอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเฮ้ยเวลาเรา ทำอะไรบางอย่างมันจะมีตัวร้ายกับตัวดีนะครับตัวร้ายก็บอกว่า ไม่เห็นต้องออกกำลังกายเลยทำไมออกกำลังกายมันเหนื่อยแค่นี้คุมอาหารเคลียร์ไม่เห็นอร่อยเลยกินนู่นกินนี่เห็นอร่อยเลยกินไข่ไปบางคนท้องอืดอีกนะบางคนผายลมบ่อยดูสิไม่น่าคุมอาหารไม่น่าออกกำลังกายเลยส่วนไอ้ตัวดีก็บอกว่าเฮ้ยการออกกำลังกายมันดีนะมันทำให้เราสดชื่นการออกกำลังกายมันทำให้เรากระปรี้กระเปร่าการออกกำลังกายมันทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะการออกกำลังกายช่วยเผาผลาญไขมันมันจะมีตัวร้ายและตัวดีคู่กันนะดังนั้นเวลาที่เรามีความเครียดเนี่ยไอ้ตัวร้ายมันจะชนะแรงต้านจากภายในของตัวร้ายเนี่ยมันจะเยอะดังนั้นความเครียดจึงส่งผลเสียนะครับต่อการลดความอ้วนนะครับ อย่างที่สองก็คือ ความเครียดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าการคุมอาหารกับออกกำลังกายมันเป็นเรื่อง คล้ายๆนี่ครับ คล้ายความเครียดมันจะคล้ายๆกับงานประจำ หรือความเครียดคล้ายๆกับเวลาเราไปโรงเรียนแล้วเราไม่ชอบไปโรงเรียนหรือว่าความเครียดมันคล้ายๆกับอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเจอวิชาที่เราไม่ชอบดังนั้นเวลาที่เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบมันจะเท่ากับอะไรครับ ก็คือมันจะรู้สึกรังเกียจเลย มันจะรู้สึกรังเกียจดังนั้นพอมันรู้สึกรังเกียจเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยอยากคุมอาหารคุมอาหารแล้วเบื่อง่ายบางคนกินอาหารแค่ซ้ำกันไม่กี่มื้อก็เบื่อแล้วนะครับเป็นเพราะว่าสมองภายในของเราเนี่ย มันชนะเหตุผลไม่ได้เหตุผลเรารู้เลยครับว่าการคุมอาหารดีการออกกำลังกายดีแต่พอเรารู้สึกรังเกียจมันเราจะมีเหตุผลต่างๆนานาอาหารคลีนมันไม่อร่อยกินไข่ต้มมันติดคอออกกำลังกายมันปวดเมื่อยตื่นเช้าไม่ไหวหรอกเมื่อคืนนอนดึกคือมันจะมีอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำสิ่งนั้นนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยคือเรารู้สึกแล้วว่ามันมีแรงต้าน จากภายในใช่ไหมครับพออันที่สองปุ๊บมีความรู้สึกว่าเหมือนรังเกียจเลยรังเกียจการออกกำลังกายรังเกียจการคุมอาหาร มีคนถามผมบ่อยว่ามีอะไรที่มันง่ายกว่านั้นไหมผมบอกว่ามีครับคือถ้าเรากินอาหารเสริมมันก็ลดความอ้วนได้ครับการอดอาหารมื้อเย็นมื้อกลางวันมันก็ลดความอ้วนได้ครับแต่ผลสุดท้ายมันจะเกิดโยโย่ในช่วงปลายนะครับของการออกกำลังกายการคุมอาหารต่อไปทำให้ผลสุดท้ายเนี่ยเราอุตส่าห์ลดมา5โล10โลก็กลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับอันที่3นะครับ คือเรื่องของ ฮอร์โมนนะครับมันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งผมขอเขียนเป็นภาษาไทยนะมันชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอล นะครับถ้าใครอยากเห็น search ภาษาอังกฤษก็พิมพ์คำนี้ครับ CORTISOL ครับฮอร์โมนคอร์ติซอลตัวนี้มันกระตุ้นทำให้เกิดการสะสมไขมันมากขึ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลกระตุ้นให้เกิดการเก็บสะสมไขมันมากขึ้นโอ้โหลดการเผาผลาญไขมันแล้วก็ยังกระตุ้นการสะสมไขมันด้วยนะครับสรุปก็คือทำให้ไขมันเพิ่มขึ้นนั่นเองฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยยังกระตุ้นให้เราหิวบ่อยดังนั้นคนที่ยิ่งออกกำลังกายคุมอาหารแล้วเครียดเครียดก็ยิ่งกลับไปหิวบ่อยหิวบ่อยก็ยิ่งกลับไปกินเยอะนะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ย3เหตุผลเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการออกกำลังกายการคุมอาหารเนี่ยมันส่งผลให้เรานะครับรู้สึกว่ามันยากมากเลยที่เราจะต้องลดความอ้วน ทำไมผมถึงพยายามทำให้มันสนุกนะครับถ้าเกิดใครเรียนคอร์สออนไลน์กับผมนะครับเล่มนี้เทคนิคลดความอ้วนที่คน 99% ไม่รู้ใช่ครับบางคนบอกว่าเปิดไปนะครับตอนแรกนะครับผมพูดถึงเรื่องการนับแคลเอ้าทำไมเปิดไปต่อไปหมอทีมกลับบอกว่า ไม่ต้องนับแคลก็ได้ทำไมผมถึงทำแบบนั้นเพราะว่าผมรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลดความอ้วนมันมี2แบบมันมีการนับแคลอรี่กับการลดแคลอรี่ผมเชื่อว่าการนับแคลอรี่เหมาะสำหรับบางคนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบนับแคลอรี่ชอบนับว่าวันนี้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว550แคลแล้วก็ไปกินตอนกลางวันข้าวมันไก่400แคลอย่างสมมุตินะครับแล้วก็ตอนเย็นอีกกินข้าว กับผัดผัก350แคลรวมกันได้ประมาณ 1,500 แคลไม่เกิน TDEE นะครับแสดงว่าแบบนี้จะผอมลงคือถ้าคุณชอบแบบนี้วิธีการนับแคลก็เหมาะกับคุณนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดง่ายผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วถ้ามันเริ่มรู้สึกว่ามันยากมันซับซ้อนผมรู้สึกว่ามันยากที่จะลดความอ้วนผมจึงคิดว่าวิธีการที่ทำให้ผมลดความอ้วนจาก85กิโลเหลือ64กิโลรอบเอวจาก38นิ้วเหลือ31นิ้วใน2ปีเนี่ย มันเกิดจากการที่ผมรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรที่มันง่ายที่สุด ถ้าพูดภาษา บ้านๆนะแบบผมก็คือผมชอบวิธีที่คนขี้เกียจทำแล้วได้ผลนะครับ ดังนั้นผมก็ชอบวิธีที่ออกกำลังกายแค่วันละ 5-15 นาทีแล้วผอมลงผมชอบวิธีการแค่ปรับอาหารแล้วทำให้ผมผอมลงนะครับมันจึงเกิดเป็นเทคนิคลดความอ้วนโดยการลดแคลอรี่แต่ไม่ใช่ นับแคลอรี่นะครับเพราะว่าผมไม่อยากมานั่งนับทุกมื้อนะครับผมอยากแค่กะกะเอานะเทคนิคการลดความอ้วนที่คน 99%มิวในเล่มนี้เป็นการกะกะแคลอรี่อาหารแล้วก็ค่อยๆลดสิ่งที่ผมเน้นในนี้ก็คือการค่อยๆลดอาหารที่ทำให้เราหิวบ่อยอาหารที่ทำให้เราแก่ลงอาหารที่ทำให้เรา ตอบสนองต่อการสร้างไขมันเร็วขึ้นอาหารที่ทำให้เราเป็นเบาหวานความดันไขมันซึ่งผมเลือกในการตัดแป้งและน้ำตาลก่อนเป็นอย่างแรกครับแล้วค่อยตัดอาหารอื่นๆที่มีพลังงานแต่ผลสุดท้ายทุกคนที่ตัดตามนี้นะครับไล่ตั้งแต่มื้อเย็นมานะครับก็จะรู้สึกว่ามันลดความอ้วนได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับงั้นเรามาดูกันก่อนว่าอ่ะเรารู้แล้วว่าความเครียดเนี่ยมันไม่ดีผมทำยังไงถึงง่ายนะครับผมมี3ทริค ให้นะครับเรามาดูนะครับ ข้อ1นะครับ มันมีแรงต้านจากภายในจริงๆแล้วอะ แรงต้านจากภายในมันแก้ด้วยวิธีนี้ครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ดูนะครับมันแก้ง่ายๆโดยการหาข้อดี ของการผอมลงครับ ข้อดีของการผอมลง10อย่าง10ข้อนะครับ ผมหาข้อดีในการผอมลง10ข้อ มันคล้ายกับหลักการแบบนี้ครับคุณเคยไหมครับที่พ่อแม่คุณสมัยเด็กๆเนี่ยไม่อยากให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ในหัวคุณก็มีเหตุผลบางอย่างซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลดีหรือไม่ดีก็ได้ครับแต่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณน่ะดื้อพ่อแม่คุณตอนเด็กๆเหมือนกันครับเรารู้ว่าสมองเราแม้เราจะโตมาอย่างผมอายุ38เนี่ยเราโตมาขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าสมองเรายังทำงานเหมือนเดิมครับถ้าเราหาข้อดีอย่างน้อย10ข้อของการลดความอ้วนได้ผลสุดท้ายเราก็จะมีแรงต้านภายในลดลงครับเพราะภายในของเราก็อยากครับอย่างเช่นผมมีข้อดีนะครับข้อ1ก็คือถ้าผอมลงผมจะใส่เสื้อสวยนะครับถ้าข้อ2คือถ้าผอมลงเนี่ยแฟนผมจะอยากลดความอ้วนเพราะว่าพอผมผอมลงปุ๊บแฟนก็จะถูกกดดันทางอ้อมให้ผอมลง3คือเวลาผมผอมลงเนี่ยผมก็จะไม่ปวดเข่าถ้าผมผอมลงผมจะหายเป็นเบาหวานถ้าผมผอมลงผมจะหายเป็นความดันถ้าผมผอมลงนะผมจะหายเป็นไขมันเกาะตับถ้าผมผอมลงผมจะนะครับ หน้าตาผมเนี่ยจะดูเด็กลงเพราะว่าคนอ้วนมักจะดูแก่นะครับถ้าผมผอมลงผมจะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ง่ายขึ้นถ้าผมผอมลงเสื้อผมจะไม่ต้องเปลี่ยนชุดบ่อยๆเห็นไหมครับผมมี10ข้อดีง่ายๆแค่นี้ครับมันก็จะดันทำให้แรงต้านภายในตัวที่ของผมเนี่ยมันหายไปหรือลดลงนะครับ อันที่สองที่ผมใช้วิธีแก้นะครับผมรู้สึกว่าไอ้การออกกำลังกายกับการคุมอาหารเนี่ยมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ารังเกียจมากเลยผมก็เลยไปดูซิว่ามันมีวิธีการหรือมุมไหนไหมของการออกกำลังกายที่ทำให้ผมลดความอ้วนได้เฮ้ยผมไปเจอผมกำจัดความน่ารังเกียจโดยการที่ผมรู้สึกว่าการเดินเนี่ย ก็ผอมแล้วครับเขาเรียก LIIS นะครับ ข้ามไปนะครับเอาเป็นว่าการออกกำลังกายเบาๆด้วยการเดินเนี่ยมันก็ผอมได้ผมก็เลยเริ่มด้วยการเดินก่อนแทนที่ผมจะเริ่มด้วยวิ่งก่อนผมเริ่มจากเดินก่อนเลยนะครับแล้วการคุมอาหารเนี่ยมันมีหลายวิธีแทนที่ผมจะไปนับแคลผมก็ใช้วิธีการลดแคลอรี่นะครับลดแคลอรี่ก็คือผมใช้คุมอาหารโดยการลดแคลอรี่ปุ๊บมันทำให้ความรู้สึกรังเกียจต่อการคุมอาหารและออกกำลังกายเนี่ยผมเนี่ยน้อยลงนะครับอันที่3คือผมรู้แล้วไอ้ฮอร์โมนตัวเนี้ย มันจะหลั่งออกมามากเลยถ้าเกิดว่า ผมไปเครียดผมก็ทำให้มันสนุกครับอย่างเช่น ผมอยากให้มันสนุกง่ายๆผมก็เอาหูฟังใส่แล้วก็ฟังเพลงนะครับเห็นไหมครับแค่มีหูฟัง นะครับแล้วก็ฟังเพลงไปแค่นี้ก็ลดความเครียดของผมแล้วครับเวลาผมอยากจะดูซีรีส์หรือว่าดูหนังอะไรบางอย่างในมือถือใช่ไหมครับผมก็จะบอกว่าถ้าผมไปดูหนังผมก็จะ ได้วิ่ง ดังนั้นผมก็จะวิ่งเฉพาะช่วงที่ผมดูหนังเท่านั้นดังนั้นถ้าผมอยากดูหนัง นะผมต้องวิ่งก็กลายเป็นว่าผมเอาเรื่องดูหนังเนี่ย ของผมนะครับไปผูกติดกับเรื่องวิ่งครับดังนั้นก็หมายความว่าดูหนังผมชอบ มีความสุขผมวิ่งผมก็เลยชอบไปด้วยครับดังนั้นสมองคนเราก็แบบนี้ครับถ้าเราให้รางวัลกับตัวเองนะครับ ในการวิ่งโดยการดูหนังทุกครั้งนะครับสำหรับผมนะบางคนก็ชอบฟังเพลงบางคนก็ชอบคลายเครียดด้วยวิธีนี้คุณก็สามารถทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลตัวนี้มันหายไปจากชีวิตได้ครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับ3เหตุผลที่เราต้องสนุกกับการลดความอ้วนเพราะว่าการลดความอ้วนเนี่ยถ้ามันเครียดเมื่อไหร่นะครับมันจะเกิดแรงต้านภายในถ้ามันเครียดเมื่อไหร่นะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณจะรังเกียจการคุมอาหารและออกกำลังกายและทำให้ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องถ้าคุณเครียดเมื่อไหร่นะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดก็จะหลั่งออกมาแล้วทำให้คุณเนี่ยสะสมไขมันมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถฝากข้อความไว้ใน inbox ได้ส่วนคลิปนี้นะครับผมทำเพื่อคนไทยอยากให้คนไทย 700,000 คนสุขภาพดีหุ่นดีนะครับแล้วความรู้เหล่านี้เอาไปเผยแพร่ได้เลยครับใครมีเพจใครมีเพื่อนๆคนในครอบครัวเอาไปเผยแพร่ได้ไม่ต้องให้ลิขสิทธิ์ผมก็ได้ครับผมขออย่างเดียวคือคุณนำความรู้นี้ไปใช้แล้วคุณผอมลงคุณนำความรู้นี้ไปแบ่งปันแล้วคนไทยสุขภาพดีขึ้นแล้วผอมลงครับผมโอเค เรามาตอบคำถามกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว้าวคำถามนี้ดีนะครับ เดี๋ยวเราตอบคำถามกันสักนิดหนึ่ง มีคนถามว่าดื่มน้ำมากๆเราอ้วนไหมดื่มน้ำมากๆเราไม่อ้วนนะครับแต่ดื่มน้ำมากๆอาจจะทำให้บางคนบวมได้นะครับเฉพาะบางคนนะครับส่วนใหญ่การบวมจะเกิดขึ้นในช่วงที่ผู้หญิงใกล้จะมีประจำเดือนเท่านั้นดังนั้นสรุปแล้วการดื่มน้ำไม่ทำให้อ้วนนะครับแต่อาจจะทำให้บวมน้ำบางช่วงที่ใกล้มีประจำเดือนหรือช่วงมีประจำเดือนเท่านั้นนะครับดังนั้นสบายใจได้นะครับ บางคนบอกว่าดื่มน้ำเนี่ย ดื่มได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมแอบดูนิดนึงนะครับเหมือนผมจะเคยเขียนไว้ในหนังสือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นนะครับ ผมเคยเขียนเรื่องการดื่มน้ำไหมดื่มน้ำครับผมเขียนไว้หน้า664นะครับนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นหน้า64นะครับ โอเคผมจะมีสูตรคำนวณให้นะครับแต่จำง่ายๆก็กัน เราสามารถดื่มน้ำได้นะครับ โดยประมาณนะครับเอาแบบเลขกลมๆนะครับก็คือได้ตั้งแต่2ลิตรจนถึง6ลิตรต่อวันไม่ควรเกินนี้ครับไม่ควรเกินตัวเลข6ลิตรต่อวันเพราะถ้าเกิน6ลิตรต่อวันเนี่ยไตจะทำงานหนักจนเกินไปดังนั้นสรุปก็คือดื่มน้ำเยอะได้ครับตั้งแต่2ลิตรถึง6ลิตรนะครับคำว่ามากก็คือเกินกว่า6ลิตรอันนี้ไม่ดีนะครับทางการแพทย์ถือว่าไม่ดี มีคุณอ้อยส้มนะครับคุณอ้อยส้มถามว่าถ้าจะออกกำลังกายตอนเช้าวิธีไหนดีผมให้เริ่มแบบนี้ครับถ้าคุณอ้อยส้มน้ำหนักตัวเยอะอยากลดความอ้วนนะครับผมให้เริ่มจากการเดินก่อนครับ เดินไปเลยครับวันละ15นาทีเดินจนชินก่อนครับเดินจนกล้ามเนื้อขาแข็งแรงแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเดิน สลับวิ่ง หรือเปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้ดังนั้นวิธีการออกกำลังกายอะไรก็ได้ครับ 5-15 นาทีก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วครับไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยต้อง30นาทีไม่ต้องซีเรียสว่าต้องอัตราการเต้นของหัวใจโซน2ไม่ต้องครับให้เริ่มจากเดินก่อนเลยครับถ้าเดินไม่ไหวก็ปั่นจักรยาน ทานคุณปัญญาถามว่าทานไข่ระหว่างไข่ไก่กับไข่เป็ดต่างกันไหมไม่ต่างกันนะครับไข่ไก่กับไข่เป็ดไม่ต่างกันนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าเล่นฮูลาฮูปได้ไหมได้นะครับเล่นฮูลาฮูปนะครับ1ชั่วโมงเผาผลาญพลังงานประมาณ300แคลนะครับแต่ต้องระวังเรื่องเจ็บชายโครงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นฮูลาฮูปนะครับ คุณณัฐธิรานะครับ คุณณัฐธิราถามว่าหลุดบ่อยนะครับผมว่าอาการหลุดบ่อยเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนถึง2เดือนแรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าคุณหลุดบ่อยเนี่ยผมแนะนำครับในเทคนิคลดความอ้วนเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือทุกครั้งที่เราจะกินอะไรก็ตามนะครับ ให้เรานะครับพกธัญพืชไว้ครับธัญพืชเป็นของที่กินบ่อยๆเวลาเราหิวแล้วกินแล้วไม่อ้วน2คือดื่มน้ำ1แก้วนะครับทุก1ชั่วโมงก็จะทำให้อาการหลุดบ่อยได้ลดลงได้นะครับวิธีการหลุดบ่อยมีหลายเทคนิคนะครับที่ผมเขียนไว้ในหนังสือ คุณชัยวุฒิถามว่ากินโปรตีนเยอะๆมีผลต่อไตไหมนะครับจริงๆกินโปรตีนเยอะๆเนี่ยมีผลต่อไตครับถ้าเกิดว่าเรากินจากแหล่งเดียวตลอดเลยอย่างเช่นเช้ากินไก่กลางวันกินไก่เย็นกินไก่นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคืออย่างเช่นเช้ากับเย็นกินไข่นะครับกลางวันอาจกินปลากินหมูนะครับกินเนื้อแบบนี้ครับสลับกันได้นะครับและ2คือถ้าเราไม่ได้กินโปรตีนเกินกว่าวันละ100กรัมก็ไม่ถือว่ามีผลต่อไตนะครับวันหนึ่งกินได้100กรัมสำหรับโปรตีน ว้าวคุณสอนนะครับบอกว่า ตอนนี้ก็คุมอาหารแบบกะๆแบบที่หมอบอกเลยลดไป10กิโลแล้วแบบไม่เครียดถูกต้องครับดังนั้นการลดความอ้วนที่ดีต้องไม่เครียดนะครับอย่าไปเครียดกับมันมากนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับคุณอัญชลีถามว่าลดสัดส่วนลดลงแต่น้ำหนักลงช้าอันนี้ถือว่าโอเคมากมากเลยครับเพราะอย่างที่ผมบอกครับ หนังสือเล่มนี้ผมเขียนไว้ชัดเลยว่าเทคนิคการลดความอ้วนไม่ใช่เทคนิคการลดน้ำหนักการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่เราควบคุมยากเพราะว่าน้ำหนักมีทั้งน้ำกล้ามเนื้อและไขมันแต่ถ้าคุณใช้วิธีการลดความอ้วนคือวัดเฉพาะสัดส่วนนะครับดังนั้นถ้าใครเปิดเล่มนี้นะครับถ้าเพื่อนๆกลับไปเปิดดูผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องสนใจน้ำหนักสังเกตเห็นไหมครับโชว์นะครับผมจะเขียนไว้ว่าไม่ต้องสนใจน้ำหนักทำไมผมถึงบอกว่าไม่ต้องสนใจน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักเป็นองค์ประกอบของ3อย่างน้ำไขมันและกล้ามเนื้อแต่ถ้าคุณวัดสัดส่วนรอบเอวต้นแขนต้นขาถ้าเล็กลงถือว่าไขมันคุณลดลงแน่นอนครับดังนั้นการลดสัดส่วนดีกว่าลดไขมันเนี่ยดีกว่าลดน้ำหนักนะครับขอโทษด้วยดีกว่าลดน้ำหนักแน่นอนนะครับ ว้าวคุณ หนูฝนนะครับบอกว่าติดตามเฟซคุณหมอ3เดือนน้ำหนักลด10กิโลแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณปรัชนรัตน์นะครับบอกว่าปวดเข่าคุณหมอเดินอย่างเดียวได้ไหมได้ครับถ้าเดินแล้วยังปวดเข่าแนะนำให้ปั่นจักรยาน มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าเชียงใหม่ฝุ่นเยอะไม่อยากออกกำลังกายก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถคุมอาหารเป็นหลักแล้วก็ออกกำลังกายในบ้านได้ครับเราไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านก็ได้ครับอย่างเช่น บางคนเนี่ย ถูกสอนมานะครับตั้งแต่เด็กเลยว่าถ้าทำไม่เยอะถือว่าไม่ได้ทำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับแค่เรากระโดดปรบมือก่อนอาบน้ำเช้าเย็น30ครั้งแค่นี้ก็ถือว่าทำแล้วครับแค่ทำแบบนี้ทุกๆวันก็สุขภาพแข็งแรงและผอมลงแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องวิ่งหรือไม่จำเป็นต้องปั่นจักรยานทางไกลไม่จำเป็นต้องเข้าเวทเทรนนิ่งไม่เป็นครับเอาสิ่งที่เราสามารถทำได้และเรารู้สึกมีความสุขครับดังนั้นสิ่งที่เรา ต้องการมากที่สุดก็คือต้องสนุกกันครับถ้าสิ่งที่เราทำไม่ค่อยสนุกเราก็จะทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ว้าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ คุณถาวรบอกว่าไม่มีแรงออกกำลังกายต้องทำยังไงครับ ไม่มีแรงออกกำลังกายมีอยู่2ปัจจัยด้วยกันอย่างแรกคือนอนน้อยกว่า8ชั่วโมงกับ2คือลดคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปครับถ้าเกิดว่าเป็นจากนอนน้อยก็โอเคนอนวันละ8ชั่วโมงอันนี้จบ2คือขนาดนอนแล้วก็ยังไม่ค่อยมีแรงแสดงว่าต้องทาน คาร์โบไฮเดรตบางอย่างเช่นข้าวกล้อง2แผ่นนะครับ หรือกาแฟผสมน้ำตาลชาเขียวผสมน้ำตาล1ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายนะครับจะช่วยได้เยอะเลยนะครับการคุมอาหารเยอะเกินไปก็ไม่ดีต้องกะกะเอาให้พอดีพอดีนะครับ ว้าวสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ว้าวมีคนช่วยสรุปให้ด้วยบอกว่าคุมอาหารเป็นหลักออกกำลังกายในบ้านก็พอนะครับ คุณวีระรมิดานะครับเก่งมากเลยสรุปให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีเพื่อนๆจากเดนมาร์กด้วยนะครับคุณวรยานะครับ จากเดนมาร์กคุณ ปันวิภานะครับถามคุณพันวิภาถามว่าลดปริมาณอาหารแต่ละมื้อลงมีหิวบ้างระหว่างมื้อควรทำอย่างไรดีนะครับจริงๆแล้วนะครับมีของว่างที่เราสามารถ ทานได้นะครับคือ1ธัญพืชนะครับธัญพืชมีพลังงานเยอะก็จริงแต่การดูดซึมต่ำมากดังนั้นธัญพืชเป็นของว่างที่เพื่อนๆทานได้แต่ถ้าทานแล้วมีผายลมก็เป็นดื่มน้ำ1แก้วนะครับทุก1ชั่วโมงก็ได้นะครับช่วยได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเหมือนเดิมครับกินไข่2ฟองเช้ากลางวันเย็นก็จะช่วยให้หิวน้อยลงอิ่มนานขึ้นได้เช่นกันนะครับ คุณวรัญชิดานะครับ ถามว่าอ้วนลงพุงเกิดจากอะไรนะครับโอ้เกิดจากหลายสาเหตุมากเลยหนึ่งอย่างที่เจอบ่อยๆเลยคือ1ออกกำลังกายน้อย2พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ3กินข้าวแป้งน้ำตาลมานานๆพอกินข้าวแป้งน้ำตาลมานานมันก็เกิดการสะสมเป็นไขมันที่พุงที่ชื่อว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับดังนั้นคนไทยส่วนใหญ่นะครับถ้าลดข้าวแป้งน้ำตาลได้นะครับพุงมักจะมาน้อยมากเลยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับ มื้อเย็นทานแกงเลียงหรือผักลวกได้ไหมได้ครับ คุณปณิดาถามว่าสันในไก่กับอกอันไหนดีกว่ากันอันไหนก็ได้ครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับ มีคุณจิราพรถามว่า น้ำหนักลงไป3โลแล้วแต่ไม่ลงอีกทำไงดีนะครับก็ค่อยๆปรับอาหารนะครับอย่างในหนังสือเล่มนี้ที่ผมเขียนไว้นะครับผมจะใช้วิธีการกะกะเอาในการลดปริมาณอาหารโดยการเราไล่แต่ลดมื้อเย็นนะครับพอเราลดมื้อเย็นเสร็จปุ๊บเราก็มาลดมื้อกลางวันแบบนี้เป็นต้นค่อยๆลดนะครับหรือปรึกษามาใน inbox ก็ได้นะครับผม เพราะว่าอันนี้ต้องละเอียดเพราะต้องคุยก่อนว่าเรากินอะไรบ้าง3มื้อนะครับผมถึงจะช่วยได้นะครับ ทานไข่แล้วยังไม่ชินนะครับชดเชยด้วยอะไรดีก็กินไข่2ฟอง3มื้อได้เลยนะครับคุณนริศรานะครับ คุณ นามินะครับบอกว่าถ้าเป็นเบาหวานนะครับทานไข่วันละ4ฟองได้ไหมได้ครับแต่ว่าต้องทานไข่แดง1ฟองไข่ขาวเป็น4ฟองนะครับสำหรับคนเป็นเบาหวานและไขมันนะให้เริ่มจากไข่แดง1ฟองไข่ขาว4ฟองก่อนผ่านไปสัก 2-3 เดือนจนกระทั่งร่างกายเราชินจึงค่อยๆเพิ่มไข่แดงทีหลังไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าคนเป็นเบาหวานกับไขมันตอบสนองต่อการ เพิ่มขึ้นของไขมันในเลือดค่อนข้างเร็วกว่าคนปกตินะครับ กินเข้าไปแล้วเอามี คุณยนต์นะครับบอกว่าผมกินอะไรเข้าไปแล้วมีอาการเบอร์เบอร์มึนๆเหมือนจะวูบนะครับเป็นได้นะครับบางคนกินอาหารเข้าไปมึนหัวง่วงนอนแบบนี้หรือวูบได้แนะนำว่าถ้ากินอาหารเข้าไปแล้วมีอาการแบบนี้ให้งีบสัก15นาทีนะครับอาการเหล่านี้จะดีขึ้นนะครับผมเป็นได้ในบางคนนะครับแต่ไม่ได้เป็นทุกคน การผ่าตัดมดลูกออกไปนะครับทำให้ลดความอ้วนได้ยากไหม ก็มีส่วนนิดหน่อยครับถ้าใครตัดมดลูกพร้อมกับรังไข่จะลดความอ้วนได้ยากนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ตัดมดลูกออกไปอย่างเดียวแต่รังไข่ยังคงอยู่ถือว่าปกตินะครับลดความอ้วนได้เหมือนคนปกตินะครับ คุณสัตย์ศรีถามว่า รับประทานอาหารเป็นก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายดีนะครับไม่แตกต่างกันนะครับจริงๆแล้วอ่ะ เราจะอ้วนหรือจะผอมลงขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานที่กินทั้งวันนะครับไม่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังอาหารก็คือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยถ้าเรากินอาหารมากไม่ว่าจะกินมื้อไหนก็ตามส่วนใหญ่ก็มักจะอ้วนหมดนะครับผม ขอโทษนะครับมีแอบเสียงดัง เครื่องผมเตือนให้นอนซะและ 4 ทุ่มนะครับ คุณระพีพัฒน์ถามว่าอายุ55ปีแล้วคุณหมอพยายามลดคาร์โบไฮเดรตแต่กินพวกเมล็ดธัญพืชมากๆเป็นอะไรไหมได้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกินเยอะๆได้อย่างเช่น ข้าวกล้องมื้อเช้าข้าวไรซ์เบอร์รี่มื้อเช้าหรือว่าพวกธัญพืชต่างๆมื้อเช้าระหว่างมื้อสามารถกินธัญพืชเป็นพวกแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วแบบนี้ก็ได้นะครับระหว่างมื้อแม้แคลอรี่จะสูงแต่กินเยอะได้ครับเพราะว่าการดูดซึมค่อนข้างต่ำนะครับ คุณอ้อยส้มถามว่าถ้าอ้วนแล้วสามารถกระโดดปรบมือได้ไหมกลัวเข่าจะเสื่อมจริงๆถ้าเกิดน้ำหนักเป็น 90-100 โลแล้วกลัวว่าจะ กระโดดปรบมือแล้ว ปวดเข่าก็เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ครับ ทำแบบนี้ก็พอครับไม่ต้องกระโดดก็ได้นะครับอย่างที่บอกครับ3เหตุผลที่เราต้องสนุกดังนั้นสิ่งที่เราทำต้องสนุกและปลอดภัยนะครับไปพร้อมๆกันด้วยถ้าเราสนุกสักพักหนึ่งเจ็บเข่ามันจะเริ่มไม่ค่อยสนุกเริ่มทำจากสิ่งที่ทำได้ก่อนนะครับแล้วคุมอาหารเป็นหลักนะครับออกกำลังกายเป็นตัวรองได้
เฉลียง
ทานถั่วแทนได้ไหมได้นะครับอ๋อมีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าถ้าอยากได้หนังสือทำไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะครับอันนี้ขายคู่คอร์สออนไลน์นะครับอันนี้ขายหนังสือเฉยๆนะครับก็สอบถามจากในลิงก์ด้านล่างได้ครับโอเคนะครับวันนี้ดึกและ 4 ทุ่มเราต้องไปนอนแล้วครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นนะครับดังนั้นเราต้องไม่นอนดึกเกินไปนะครับเดี๋ยวหน้าแก่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับใน inbox นะครับสวัสดีครับ